พ่อปอมคิดยังสู้ลูกสู้เต่ากิน
ก้อยหอยครับอันนี้ก้อยหอยปังนี่ก็คือที่ลาบลาบเนื้อได้บักจังๆครับลาบงัวก็เจ้าใส่นี่ อุบล คักเลยนี่ อำนาจใส่เลย เออเนาะ ต่อน้ำมือ
ส่วนเอาไปพ่อเขาบัดนี้ นี่กับก้อยกันเลยพี่น้อง พ่อปอมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่สุดใจสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
เป็นได้พ่อปอมครับผม
ครับเขากับน้ำกันมื้อนี้เฮาตามเขาแล้วฉลอง
ซ่อมข้าว
ซ้อมเขา
ช่วงคนไข่วัน
พ่อปอมคิดยังสู้ลูกสู้เต่ากิน
ก้อยหอยครับอันนี้ก้อยหอยปัง
ที่ว่ามันหอยซ่อลี่
บ่ หอยปังอยู่ฟาร์มบ่สุกอันนี้ก็คือที่ ลาบลาบเนื้อลาบชิ้น
ลาบเนี่ย ก้อยก้อยก้อย
อืมก้อย
ก้อยดิบ
อ่ะผมไปตั้ง
สิน
อุปสรรคจังหวัดกันนะ
สินสินมาจากผู้ใดสิน
ซีนของพี่นพครับผม
อ๋อ
พอดีพี่นพเพิ่น เป็น เอฟ ซี พ่อปอมตั้งแต่สมัยใดล่ะสมัย ดึกดำบรรพ์พุ่นละมา
โอ้
ก็ตามพ่อปอมมาโดนว่าซั่น
ตั้งแต่ไดโนเสาร์พุ่นตัวนี้
ว่าแต่นี่ พอมาเฮ็ดงานเพิ่นมาไอ้เป็น หัวหน้างานคุมเฮ็ดสะพานอยู่นี่ครับ
ครับ
เพิ่นมาพักอยู่ร้าน ใกล้ๆนี่พี่น้อง
ให้พ่อปอมกับพี่สุใจเตรียมจักบาทกันครับพี่น้อง
เกี่ยวหน่อย
เอาละพี่น้องบัดนี้
นี่คือก้อยหอยปังนะพี่น้อง
ให้ปัง
ใส่
พี่น้องได้กินบ่เนาะโอ้
ใส่ผักป้อมนี่ผม
ฝูงบินต่ำยังได้มาหลายครับแต่สะจับใส่กันได้ไปยัง
นะ มื้อนี้เอาเงาได้ครับมื้อนี้ โอ๊ยน้ำก็บ่มีน้ำไหลวะ เอาเลี้ยงบ่เหรอ
บักนาวแรง
ธรรมดาเลยบักขุดจังๆคักนี่เพิ่นนี่ หมดบ่มีแม่สุกเพิ่นสิรอบกำแพงมัน ตัดต้นที่เมื่อแต่ใดมันเป็นหน่วยหรอไหม
บ่เพียงบ่เพียงพ่อปอมบ่เพียงบ่เพียง
เนาะ เอานี่ก็ได้ด้วยกันล่ะ
เอานี่ก็ได้ครับผม
นี่ จำได้เยอะนี่ ฮะ พี่น้องใส่น้ำปลาหน่อย ใส่หลายๆมันสิเข้ม
<laughs> จากหน่อยปะนะ
เอ้อ อ่ะ อันนี้นะแก๊ก
เออ
อ่า แต่ว่าน้องโจเพิ่นบ่ บ่มาเด้ลางลางคนก็ใส่อยู่ดอกวะ
ก้อยดิ
เนี่ย
บ่แม่นลาบพ่อ
นั่นล่ะก้อย
เป็นก้อย
แต่ว่าทางทางอุบลใส่เด้
เนี่ยลาบงัวก็เจ้าใส่นี่
อุบล
คักเลยนี่
อำนาจใส่เลย
ใส่เลย
เอาสูตรไผกับสูตรไผละพี่น้อง
อืม ใส่ใส่น้ำเปรียก มันนี่เพิ่นบ่เอานี่ใบใบเบือเอาใบหูด
เอาไปหูด
เออ คนละ จังหวัดมันก็บ่คือกันปานใดล่ะพี่น้องเนาะ ผมก็แม่นก็ได้เอ้า บ่เสียบแต่พอจะสุกแล้วเด้อเราบ่อยู่
เนาะ
<laughs> ไม่ เขียนตัวไหนแม่
ว้าว
โอ้ย เห็นแล้วกินขาดเจียบอะไรดิ หมายไรก็สั่ง
ว้าว
อืม
<laughs> วันที่ใส่บันหัน
ให้ใส่กัน
นั่น
โอ้
เอาไปล้างน้ำแล้ว
โอ้ยบ่เข้มดอกเสียในเสียรถนะ
เนี่ย เออเสียรถหน้า
หนึ่งละสั่นอยู่เลย
อืม
โอ้เป็นแต่แซ่บครับแซ่บพี่น้อง
เสียแล้วก้อยหอยปังแล้ว
เอ้ยยกขึ้นเลย
ก่อยมวยเลยมัน
มาได้แล้วนก แรงนี่นะนกกินข้าวน้ำอยู่
นะบัดนี้มาทางพี่บัดนี้พี่น้อง
อ่ะ ชิมกันบัด
ทางทางผลกับซิมทางนี้พี่เจกับเตรียมตัวท่า โอ้ส่วนซิมใหญ่โพด จะได้ป่ะบอม จังป่ะ ด่วน ยกโปแล้วก็เทียมก้อย อันนี้ก้อยเลียดก้อยเลียดด้วยพี่น้อง ไม่ ซ้ำศกเหล็กที่ตัวนี้
ไม่เสียหรอ
ต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
ซ้ำศกเหล็กนี่ไหม แต่ว่างฟักซื่อ
นี่ดี
เดี๋ยว
โอ้
ดี
โอ้มันเสียดายอะไรทีนี้ไหม
ของแท้พี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้
เอาใส่เบิดเลยพี่ใส่ห่วมไปเบิดรถ
ใส่หมดเลยแหล้วบัดทีนี้
อืมใส่ยังกันไปเบิดรถ
หอมหยังเราก็คั้นไว้แล้วเด้อพี่น้อง
เออ เอานี่ละนี่
เสียดาย หูดเอา
สูตรสูตรไหมสูตรไหม
หูดเอาเพลี้ย นี่พี่น้อง เจ้าพ่อ เจ้ายามเขาเจ้าเฮ็ดลาบเขาเจ้ามาขวดเอาอยู่นี่เนาะ พ่อพี่น้อง
อืมตกสุกเล็กเลย นี่เอาใส่มันเบิดรถพี่เมียงใส่เข้าไปมันเบิด สายก้อยตัวมันนี่ไหม
ไปกว่า
อืม
กว่าครับพี่
วันนี้เรา
ข้าวครัว
ข้าวคั่วตำใหม่ๆเด้อพี่น้องมื้อนี้
สดๆเลย
สด สดเปิดกล่องเลย
เนี่ยมึง
บ่เผ็ด
<laughs> เรียบปากรวบๆ ดึกเข้าไป นี่ นี่
เผ็ดมันบ่เผ็ด
นี่
ติดของว่ามัน
<laughs>
ห้องอีกอีโร่นี่
พ่อบอม
ครับ
ส่วนเข้าไปพ่อเขาบัดนี่
อืมแม่นแล้ว
อืมอืม
หลายกว่าได้มึง
บ่เสียบแต่พ่อใหญ่สุก พ่อใหญ่สุกบ่ได้อยู่
ก็ จางต้อง เดี๋ยวบ่ พอละ
แบบแล้วมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำกันเด้อบาด
นี่ปลาทอด
อุ้ยคือหลายค่ะที่หั่น
โอ้ย เป็นยังสิ
เฮ้ยแต่ขนาดอยู่โคกหมู่บ้านเนี่ยผมว่ามันหอบไปนำ
อยู่ทงแหม
สั่งมันเถอะ
เอาแก้วเอาแก้วมาเนี่ยอะไรน้ำเนี่ยไล่ซอยกันเจ้าเนาะ
สั่งมันเถอะ
เอาแก้วมาไหมโอ้
เอาแก้วแก้ว
ยนี่คือบลูงานเลย
อืม
อ๋อ
ห่างเหินโดน
ก้อยแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวแสบนะสิกินตัวนี้นะพี่
แซ่บ
เหมือนแบบนี้ เริ่มนะ
อ่า เวลาแล้ว
พอเอินพี่เอินน้องกินเขาแล้วพอ
เดินตัว มาเด้อครับพี่น้องเฮาทุกคนทุกคน
มาเด้อครับผม อืม
มาอยู่มากินข้าวกินน้ำกัน นี่เฮาก็มีนะอยู่นะกินกันจังซี่แหละครับกับ เรื่องลาบลาบจีนน้ำอยู่ ครับกับก้อยหอยปังเด้อครับนี่
สุดใจทอดตลอดเลย
เฮาก็
นี่ครับ
อันนี้เอาสอนสดเอาเป็นตาแซ่บ
เฮาก็สามเขาสามให้สามหน้าแล้ว
สอนเลยพ่อ
อืม
สอนสดเออ
สอนสดเลยพ่อ
อืม
ผักเกษตรเกษตรอ่อน
เอา เสียงเจย
เออนก
ก่อยก็น่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นว่าเสียบผักเสียบแน่
อืมแน่น มีเตียนผู้สุคนนั่นล่ะเขาจะนานเด้อแม่สมมุกอะไรแม่สมพร แม่อ้วนเด้อครับแม่อ้วนยิงเขาจะนำกัน เฮ็ดหมดปีมันศาสตร์เฮ็ดหน้าก็ได้หมดแล้วก็เฮ็ดอีกอยู่ศาสตร์นี่ล่ะ
ใจเฮ็ดจากสามเทื่อพุ่นเด้
แบบว่า
อืม
ครับ
เคยดูเลยเถอะถ้าสองเจอก็ขี้ข้านสามอยู่
แบบนี้พอดีเลยนี่แซ่บคัก
อืม
มื้อนี้แซ่บลาบแซ่บแซ่บพอ
เมื่อกันผู้ใดเฮ็ดลาบงัวบ่แซ่บนี่อย่าจะไปเฮ็ดแต่แซ่บ
แม่ลองชิมเบิ่งแซ่บอีหลีนะ
เปีย ทางเปีย
เอาบ่
ลาบงัวกันมันขมมันแซ่บเลย
ก้อยปลาแดกกับแซ่บ
<laughs> ก้อยปลาแดก
พอละแม่พอละ
แซ่บตัวแนว
กินเบิ่งซื่อนี่ล่ะ
อืม ดำ ดำหน้าสวมไปสวมมาว่าโอ้ยอยากกินข้าวเฮ้ยไปกินข้าวกับปลาแดกซะบ่คือว่า
เออ กินบ่นี่
บ่
มาเลย
อืม ดันให้แล้วเรากินเลย นอนพักอยู่ก็บ่ได้หลับดอกรถที่หลับหมดกะกัด จักมันมาจังไดก็ดอกเดียวหมดก็ได้ นี่
อืมนี่มีแต่ของแท้เด้อพี่น้องเลย อืม ก้อยหอยปังพี่น้อง
เอาลัง ลังเอ้ย
อืมก้อยหอยปัง
อืม
ปังก็เป็นซะละ
เข้ากันก็หมกเบอร์ว่ะ
จะนาแม่น
อ๋อ อืม
อ่าคือขมอำลำเลยค่ะ
ไอ้ที่เห็นหน้าได้กินเขาอยู่ตรงนี้เนาะ เมื่อมือเห็นหน้าได้กินเขาอยู่บ้านเนี่ย
เสียงหน้าดื่มบะหมี่หน่อยบ่
บ่มีทางหน้าบ่มีหอนโน้น
พอพากันจะไปหน้าหลาย
อืม
ถามว่าเบิด
แม่น
ถ้าไปหน้ากับบ่หยางคือเก่าเนาะ
ว่า เห็นหน้าได้กินเขาเจ้าบ่ขึ้นมาบ้านดิ คันลงว่าเตรียมขัดเตรียมไถขึ้นมาหน้าได้ดิ
อืม
ชวนขึ้นมาก็สิขึ้นมาแต่เมีย ผู้เพิ่นหนึ่งเขาถึงน้ำซื้อหรอก ถึงก็ ยังบอกกันคุยกันมาแซวแซวมวนอย่างนี้ผู้เฒ่าโบราณก็ได้ เจ้ามาส่งเขานะ
ยังเสียลุงบ่ได้ไหมมัน
นั่น
อืม
อืม เติมยังไงกัน อืม
อืมอืมอืม
เอาแต้มข้อ
ขอบคุณหลาย บักกอกนั่นบ่แม่ต้นนี้
แม่น
มันเพิ่งเป็นดอกบ่เนี่ย มันเพิ่งเป็นดอกแต่พ่อ
มัน เฒ่าแล้วมันเป็นหน่วย
เออดอกมัน
นะ ตะกี้เป็นเนาะ
ดอกเอาไปจับ
อันนี้มันเป็นหลังหมูเลยตัวนี้
ปีของหันบ่มีเลย
จนมาเป็นก้อนหมูที่ตัว
อืม
บ่เป็นได้หรอกหัน
เป็นดอกแล้วนี่พ่อ
มันเฒ่ามันเป็นยังมันเป็นฉี แต่มันแต่มันฉีแล้วมันจะว่าเป็นหมาก
วางสัน อืมผีวะติ
อืม
เป็นอิหยังก็เจ้าเอิ้น
ตัวแหม
เป็นผักเป็นหยังก็
มาละ
อืมคืออย่างนั้นกอไผ่เห็นไหมกอไผ่กับมันออก
ขี้
ออกดอกออกมามันสิบ่มันสิมันมันมันเถา
ออกดอกมา
มันเฒ่ามันก็สิตายไปเลย
อืม อืมความหมาย
เป็นขี้มันเป็นขี้
สีหน้าปะ สีตัวหน้า
สีบ่ได้ที่ตัวนี้มืดถือกน้ำอ่ะ ผู้หล่ะใครมันทุ่มอยู่น่ะ
ไปแท่งปลาไหล
อืม
ผมว่า
เมื่อมันสีกันนี่เนี่ย
ผมว่าน้ำไหลพ่อก็ไปบองเย่งเย่งเย่งเนาะก็ยังว่าน้ำมันหลายผมเอาขนาดผมยังดึงบ่ออกเนาะมันหลายพอแหม
โง่เรื่องสีประแดงนี่คือพอกับคุณนายเสารถผู้ดีหลายประกาศสีว่าประแดกกินให้เขาสีให้กินมันไหมป้าวะ
ย้านมันเหม็นเข้าลิฟต์ไป <laughs>
คุณนายบ่
อืม ผัวมีก็บ่ใส่ผัวสีกใส่ผู้อื่นสีกให้กินมันนี่ไหม
แม่ใหญ่นิดเพิ่นก็เฮ็ดสุดสุดยอดแต่ว่าปลาแดกเพิ่นนะ
มาสวรรค์นะวะ นี่นะ นี่มันต้องแม่นเนี่ย ประแดกอ่ะ
อืม น้องสุดยอดอืม
เนื้อทางในสีแดงใจวายอยู่
อือฮึครับ
จ้ะ
มีอีกวันนี้เมื่อไรไปกินเข้าไปเขาเดี๋ยวอยู่สามเสียอยู่นี่
เตี้ย
แม่น
เหลือเหลือหลายอยู่
วางเลยก่อนเดี๋ยวสามเนี่ยก่อน
สามอุ้มมันไง
อืม
มันต้องหาซ้ำ
น้ำสิบ่บกเบิดก่อนบ่
บอกว่าเป็น
มันสิบ่แห้งบ่
อืม
เสือฮอดวันอาทิตย์
แห้งตัวได้แห้งดี
ตอนนี้เขาปล่อยน้ำเข้าไปนำคลองแล้วเด้แม่
โอ้
เผ็ดอยู่บ่พ่อใหญ่
ยังก่อน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็ไหลกันเด้อ พอสุกเราประเดิมพันก้อนเลยเหรอ
ยัง
งูตัวตัวใหญ่
ตาเปียงี้เหรอ
เออ
ใส่ไปดังควกแม่แล้วบ่สุกจกเลยเนาะ
<laughs> พ่อใหญ่ปอมเหรอแล้วจกเหรอแม่นแม่น
ดึงก้อนเลย
เฮ้ยยากสักเลย
เห็นลายอำอายหนีเลย
ตรงอยู่ในเก็บแล้วน้องบ่สุกแข้งถือเก็บปลาไหลไงดิ บ่ตัวน้อยดิ
ข่อยว่าแม่นก็คักหลำดักอยู่หันไผปอมเอา
มีหมูก็สิกินอยู่ว่าดิ
เป็นอะไรว่าอย่างนี้เนี่ยหลายหลาย ที่จริงจากให้มันตายไปเถอะนะ งูนี่
มันกินมันกินปลาไหลจ้ะ
มันอยู่น้ำหูปลาไหลเนาะมันศัตรูปลาไหลมันกินปลาไหล
มันกินปลาไหล
ถ้าถ้ามันแพ้กันในครั้งนี้ปลาไหลสิบ่อยู่เลยดิหนีมัดเลย เคยไปแทงแล้วอยู่บ้านหนองโดน โอ้ยจำลงไปผ้าแหลมแดน ยกไปได้ตื่นมันยกไปได้ตื่นมันโอ้ยหนีเลยสั่งนี่สำหรับว่าดูหูหลมเขียนนี่
อืม
มันก็แนวเดียวนี่
บ่กินลาบงัวดีกว่ากินลาบอันมื้อนี้แซ่บไหม
ว่า ตามว่าเขาเจ้ากินที่ตัวไหนนะ
เป็นขมอำลำ
ดีแท้เนี่ย
แต่ข้างบ้านอย่างที่ของเอนจิเนียร์เขาอยู่นี่
เบ้ย
อืม
engineer
อืม
มาแล้ว engineer ไปว่าหยังพ่อป้อม
พวกพวกแม่นพวกเก็บของง่ายๆอยู่เนาะ
อ๋อ
เพิ่นมาเพิ่นก็เจ้าก้อยไก่มาทั้งบ้านเขาเจ้า
ก้อยไก่อีกอ่ะ
เออ
ไก่ดิบ
ดิบเนี่ย
เออ
มือ
ก้อยดิบเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ลวกน้ำเขาเจ้าลวกคนเอาแล้วเขาเจ้าล้น
เอา
เขาเจ้าดิ แล้วเอาเนื้อมันมาฝักก้อยเลย <laughs>
นี่เราสิ
รักมากบ่ รักมากเลย
บ่มีผู้เห็น ย่าเฮ็ดหยังบุนี่
แต่ว่าทาง สารคามเฮากันเป็นบักร้อยกินไตเป็ดหมดดิบัดนี้ ยำลาบเป็ดอ่ะ
ย่ำหยอกผู้ใดกินไปเรื่อย
อืม
อืม
ขนาดอยู่เนาะเพิ่นทำงานนำกันได้เก่งนั่งก็สางกัน ขาเป็ดเจ็ดตัวที่เหลือดอกไตประมาณสองตัว จงไว้ซื่อ
อืม
ล้นไฟแล้วจกกินมันเลย
คือพี่เป่าเนาะ
อืม ไปเป่า
<laughs>
ซอยกินเลยดิ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ไปล้างน้ำดิ
ก้อยหอยแผ่ปองปลาแดกเด้อพี่น้อง
<laughs>
โดนๆเด้จั่งได้กินบองปลาแดกเทื่อหนึ่ง
เออ
นัวหักดีเราเห็ดย่อมเลย
อืม
พอดีบ่มี
อืม
บ่ว่าเข้มปวด
ยังเนื้อกินยังสูงขึ้นเดี๋ยวเขาไปบองยังแซ่บแสดงอยู่ มึงเปิดดอก
บ่มีกินข้าวเลย
ยังให้ก็อันไม่
ปลาแดก
ตัวปลา
ปลาแดกบองแม่เราเห็ด
เคี่ย อันซาเกียนี่ครึ่งหนึ่งนี่มันขาวจากภาคอยู่มัน
อืม
เข้มบักมึงบ่ได้บ่
ใส่ เพิ่นใส่เกลือบักเม็กแล้วมันบ่ละลาย
นี่เจ้าก็มีกระสูเรียนก็เจ้าอยู่มึงเจ้าก็บอกให้มึงไงนี่ล่ะ
แม่
ว่ามันคือว่าเขาเจ้าจะบอกดำได้ดำไป
จ้ำมื้อหนึ่งเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเปิดฝาไว้เลย
อืม
แมงวันก็บ่ไปตอมไปขี้ใส่ของเพิ่นซั้นเดะ
อืม
บ่ปิดเลย
สร้างว่า
มันเอาใส่อยู่ มันมัน หามไว้มันก็อยู่ฟังทางไปตรงนี้ต้องใส่อยู่หันละ
อืม
ใครจั่งซั้นล่ะผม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 บ่ซื้อ
อืม
เพิ่นเปิดฝาไว้เลย
ถ้าไปเห็นว่าแมงวันบ่ตอมบ่ซื้ออะ
มันต้องมีเนาะในนั้นหนึ่งล่ะใส่ไว้หันละว่าซั่น
แม่นบ่ล่ะเอ้ยสารเคมีอั่งแล้ว
อืม
อืม โอ้ลาบงัวเบิดเบิดเด้อมื้อ
พอดี
พี่ต้นหิว
พอดีพอดี
อืม พอดีกิน
แซ่บ แซ่บผู้แนว ก้อยหอยก้อยปลาแดก ก้อยงัวตามตามตาหายได้มื้อนี้
อืม
มันของดิบเลย อันนี้ก็มีแต่วัตถุดิบ
เออ
เอา
ว่าครับ
แอบๆก่อนนะ
คำหนึ่งเดี๋ยวก็บอกพี่บอกน้อง
นั่น
อืม
นกกระเว้าห้องพี่น้องเอ้ย ปล่อยคำดิ
จักโมงพ่อใหญ่คันนกกาบ่ฮ้องบ่ายสามบ่
สาม เอาครับพี่น้องของมื้อนี้ก็ได้ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเฮาสิไป จังได๋ต้องได้ก็ยังว่ากันเด้อครับ เฮาก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนครับหรือว่า เป็นญาติพี่น้องกันหมดประเทศหมดโลกนี่นะครับพี่น้องขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ